มาดูการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่แบงค์20ไปที่ตัวรับแบงค์นะครับ อันนี้นะครับก็จะขึ้นราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็จะจ่ายเหรียญออกมา 2 เหรียญนะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตสถานะ ตรงนี้ มาดูนะครับที่ไลน์นะครับ ตัวบอร์ดก็จะส่งข้อความมาที่ไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่านะครับมีการใช้งานนะครับ 20 บาทนะครับจำนวนเงินรวม 40 บาทนะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญคงเหลือ เท่าไหร่นะครับ จากที่เราเซตไว้ ดูการตั้งค่านะครับของตัวบอร์ด เครื่องแลกเหรียญนะครับ แจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ แล้วก็แสดงผล ผ่านจอ LCD นะครับ ก็การตั้งค่าจะมีสวิตช์อยู่ 3 ปุ่มนะครับ ก็ให้กด สวิตช์นี้นะครับ 1 ครั้งนะครับ ที่หน้าจอนะครับก็จะ ขึ้นเมนูตั้งค่านะครับ Set Number ก็คือเซต จำนวนเหรียญ นะครับที่อยู่ใน Hopper นะครับ แล้วก็กด เราสามารถกดเพิ่มลดตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มลดนะครับ แล้วก็ถ้า กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ set coin นะครับ จะให้แลกเหรียญอะไรนะครับ เป็นเหรียญ10เหรียญ5นะครับ เรากดเพิ่มลดได้เพิ่ม ลดนี่ก็เป็นเหรียญ5นะครับ กดเพิ่มก็เป็นแลกเหรียญ10นะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้ total นะครับ ก็คือยอดเงิน นะครับที่อยู่ในเครื่องแลกเหรียญนะครับ เราสามารถรีเซ็ตเป็น0ได้นะครับเลยกดเพิ่มลดกดลดนะครับ แล้วก็กดสวิตช์นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะกลับสู่หน้าจอหลักนะครับ